วันนี้ ทางจังหวัดพิษณุโลกนะครับร่วมกับทาง กองทัพภาคที่สามนะครับโดยเฉพาะ ราบสี่นะครับที่ดูแล เขตพื้นที่ตรงนี้นะครับแล้วก็ทางเทศบาล นครพิษณุโลกทางสำนักงานชลประทาน ที่ดูแลเรื่องปัญหาอุทกภัยร่วมกันอยู่ขณะนี้เนี่ย รวมทั้งหน่วยป้องกันบรรเทาสาธารณภัย ภาคเอกชนหน่วยกู้ภัยอื่นๆนะครับที่เกี่ยวข้องเนี่ย ได้ ดูแลน้ำพิษณุโลกณวินาทีนี้เนี่ยนะครับก็เป็น ห่วงเป็นใยกันเหลือเกินนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนนะครับได้สอบถาม มายังจังหวัดก็ดีสอบถามมายังท่านนายกหรือทีมงานต่างๆเห็น ทหารเห็น ทางชลประทานเห็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองทางเทศบาล ทำงานกันอย่างแข็งขันแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ มีการประกาศเตือนภัยกันอย่างถี่ยิบเลยนะครับแล้วก็ สั่งให้ อยู่เวรยามกันอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะตั้งแต่เมื่อคืนเป็นต้นมานั้นผมได้ ให้อยู่เวร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็มีกำลังพลวางไว้ อย่างมั่นคงนะครับนี่ก็วันนี้เลยต้องมาคุยกันเพื่อจะให้ เข้าใจในมิติร่วมกัน เอาจริงๆแล้วอย่างนี้ครับสถานการณ์ของพิษณุโลกเนี่ยณวินาทีนี้เนี่ยระหว่างยมกับน่านเนาะ ระหว่างยมกับน่านนี่ก็ยมนี่ก็ถือว่าคงไม่ถึงไม่ถึงขีดตรงนั้นอีกแล้วนี่คือแม่น้ำยมน่าจะ สถานการณ์ผมคิดว่าเขาเขาจบไปละนะแล้วก็คอยคอย ทำยังไงจะให้น้ำยมผันให้เร็วที่สุดต่ำที่สุดแล้วก็สู่ปกติเร็วที่สุดนะครับซึ่งเราก็ประมาณการคร่าวๆว่า ก็อย่างเร็วที่สุดก็น่าจะประมาณกลางเดือนนะกลางเดือนตุลาคมนะครับหลังจากนั้นก็ปลายเดือนตุลาคมก็น่าจะเซ็ตเข้าระบบปกติ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนก็เริ่มปลูกข้าวกันได้ในพื้นที่ที่อยู่ขอบขอบชายสูงๆนะครับก็นี่คือมิติที่ยมนะครับ สำหรับมิติที่น่านเนี่ยเรามีแม่น้ำสาขาเยอะนะครับแล้วก็มีมิติที่เราดูแลร่วมกับเขื่อน สิริกิติ์ก็ดีเขื่อนแกน้อยบำรุงแดนก็ดีเนี่ยจากเขื่อนสองเขื่อนแล้วก็มีเขื่อนอะไรส่วนนึงเขื่อนต้นน้ำคอยหนุนอยู่เนี่ยช่วยกันอยู่เนี่ย มันก็ทำให้เราต้องบริหารจัดการได้ค่อนข้างจะเหมือนจะดีนะครับแต่หลังๆเนี่ยเราใช้บริการสิริกิติ์มากไปหน่อยใช้บริการแควน้อยมากไปหน่อยในการป้องกันเมืองพิษณุโลกก็ทำให้พอปลายปลาย ยกสุดท้ายเนี่ยชักจะหงุดหงิดละนะชักจะทำความอึดอัดให้กับผู้คนเพราะว่า ทางสิริกิติ์เองก็น้ำเยอะนะครับตอนนี้ก็อยู่ในอัตราประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับก็ปริมาณน้ำเข้าก็ยังสูงอยู่ในอัตราที่ห้าสิบกว่าปริมาณน้ำออกก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดที่เราลงมาทุกวันนี้นะครับจริงๆแล้วเมื่อ สัก สองสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วโน้นนะครับอุตรดิตถ์นี่เขาจะผ่านน้ำมาสู่บ้านเราเนี่ยตั้ง แปดสิบนะครับแปดสิบถ้าชุดนั้น ลงมาแปดสิบชุดก่อนนะป่านนี้บ้านเราได้ลุยน้ำกันป๋อมแปมไปแล้วนะครับก็โชคดีที่ มันได้คุยกับนะผมได้คุยกับทางผอ.เขื่อนสิริกิติ์ผอ.เขื่อนสิริกิติ์ก็ได้ให้ความกรุณาอย่างสูงเลยจากแปดสิบได้ก็ปล่อยมาแค่หกสิบเจ็ดนะครับหกสิบเจ็ดเท่านั้นจากหกสิบเจ็ดก็ปล่อยในอัตรานี้มาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งการบริหารงานเขื่อนสิริกิติ์ก็อยู่ในอัตราที่ทรงตัวจนทุกวันนี้ และเมื่อสองสามวันนี้อีกไม่นานก็จะปล่อยออกมาอีกจากหกสิบกว่าๆนี่ก็จะเอามาเป็นเจ็ดสิบแปดสิบเหมือนเดิมก็ไปคุยกันใหม่อีกนะครับว่าอย่างนั้นเลยผมขอไปที่ห้าสิบเจ็ดถอยไปอีกห้าสิบเจ็ดไม่ใช่แค่หกสิบเจ็ดถอยไปห้าสิบเจ็ดเพราะว่า บ้านเราน้ำตกใต้เขื่อนเยอะจากน้ำป่าเมื่อสองสามวันเราจะเห็นว่าน้ำป่าอุตรดิตถ์น้ำมันไหลมาท้ายเขื่อนเยอะนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีแม่น้ำเขาเรียกอะไรน้ำสาขาก็แล้วกันจากอะไรลำน้ำมืดลำน้ำปาดอะไรต่างๆเหล่านี้ที่จะต้องลงลงมาที่ ตรอนนะครับตรงที่มาตรอนอุตรดิตถ์เนี่ยซึ่งมันอยู่ท้ายเขื่อนแล้วน้ำก็สูงสูงขึ้นมาผมก็ไปคุยกับท่านผอ.สมคิดผอ.เขื่อนใหญ่อีกครั้งหนึ่งท่านก็กรุณาผมผู้ว่าเอาไงเอาด้วยท่านก็หลีให้ผมมาที่ห้าสิบ เจ็ดแล้วก็มาที่ห้าสิบห้าณวันนี้ก็อยู่ที่ห้าสิบเจ็ดอยู่นะครับที่อุตรดิตถ์เราก็เลยบอกว่าห้าสิบเจ็ดเนี่ยผมขอต่ออีกนิดนึงนะไม่ได้อ้อนหน้าดูนะผู้ว่าเนี่ยนะก็ไปขอต่อให้ว่าต่อรองขออีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้ามันไม่มีอะไรขัดข้องก็ขออาทิตย์หนึ่งยาวๆแต่ถ้าเขาขัดข้องก็ค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนั่นนี่คือเศรษฐกิจซึ่งเขาก็กรุณาเราเพราะว่า น้ำเขาเข้าแค่ห้าสิบเอ็ดแต่เขาออก น้ำเข้าห้าสิบเอ็ดแล้วก็ออกห้าสิบเจ็ดซึ่งเขาก็ถือว่าเขาบริหารได้ละเพราะอัตราน้ำเขาอยู่ที่เก้าสิบห้าเนี่ยเขาถือว่าเขาเขา สบายสบายนะครับแต่เรามาหนักอยู่ที่ ที่ แควน้อยก่อนจะถึงแควน้อยแล้วก็มากระดาษที่นเรศวรนะครับท่านผอ.นเรศวรมาท่านรู้ดีอยู่แล้วตอนที่น้ำป่าลงมาใหม่ๆนะผมก็ใจหายใจคว่ำนึกว่าบ้านบ้านเราพังแล้วไม่เหลือแน่เพราะว่าน้ำป่าลงมาเยอะแล้วก็ได้รับน้ำสาขาอย่างที่ว่าเนี่ยทั้งน้ำมืดน้ำป่าตอนต่างๆเนี่ยเข้ามาผสมโรงเยี่ยง ก็อาศัยท่านผอ.เขื่อนว่าช่วยกดหน่อย กดให้มันน้ำมาทางนี้น้อยๆหน่อยกดก็คือดันน้ำไปสู่พรหมพิรามนะครับไม่ว่าจะเป็นคลองผันน้ำจากน่านไปสู่ยมที่คลองเขาเรียกว่าใหม่ใหม่โพทองใช่ไหม บ้านใหม่โพธิ์ทองออกคลองเมมไปโน่นไปท่าช้างไปสู่ที่เก่าก็คือบางระกำคลองเมมที่เก่านั่นส่วนหนึ่งแล้วก็ดันมาที่พายชุมพลนะครับอีกอีกส่วนหนึ่งก็แบ่งพอๆกันนะครับก็ทำให้ปริมาณน้ำเข้ามาบ้านเราเนี่ยน้อยอีกนิดนึงนะผมก็ใช้วิชาของทางชลประทานนะครับ เป็นบริหารจัดการตรงนั้นแต่ที่สำคัญขนาดนี้ก็คือแควน้อย แควน้อยขนาดนี้น้ำเยอะมาก แควน้อยเนี่ยท่านทราบไหมครับตอนนี้แควน้อยถ้าพูดไปก็ตรงๆก็คือเกินแล้วล้นแล้ว อยู่ที่ร้อยสอง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแล้วก็แถมอีกสองนะครับหนึ่งศูนย์ศูนย์จุดสองไม่ใช่เก้าสิบแปดสิบนะครับร้อยจุดสองซึ่งโอเวอร์ไปแล้วพอเกินปั๊บนี่อันตรายละ ถ้าปล่อยไปอีกนิดนึงมันมันจะออกเขาเรียกปากแตรหรือว่าไอ้ไอ้ที่มันทางระบายโดยที่เราบังคับไม่ได้ อันนี้วิธีการบังคับน้ำเนี่ยต้องต้องออกที่เราบังคับได้ เราถึงจะบริหารจัดการน้ำได้ถ้าออกปากแตรหรือออกที่มันเขาบริหารจัดการไม่ได้กระจายออกมาเนี่ยทางผ่านก็เนี่ยเราจะบริหารไม่ได้จนนั้นล่ะยับเยินแน่นอนเพราะน้ำเหมือนน้ำแตกทุ่งออกมาเราจะบริหารยากเพราะฉะนั้นเราก็ต้องปล่อยแควน้อยให้เยอะหน่อยขณะนี้แควแควน้อยเนี่ย เข้าก็อยู่ในอัตราประมาณสัก เกือบสามสิบนะใกล้ๆสามสิบแต่เราออกเนี่ยอยู่ในอัตราประมาณสามสิบสี่ สามสิบห้า ซึ่งก็ทำให้เราได้พร่องน้ำพร่องน้ำแควน้อยบ้างงานของ ท่านนายกท่านปลัดที่ทำงานกันอยู่ที่บอกว่าเมื่อคืนจริงๆคำนวณกันกะว่าเมื่อคืนเนี่ยถึงนี่ประมาณเที่ยงคืนหรือประมาณตีสองไม่เกินนั้นผิด <laughs> คำนวณผิดไปนิดนึงเพราะว่าอะไรมันก็ผิดได้นะ ท่านปลัดก็เลยน้อยใจผมว่าเมื่อคืนผู้ว่าโกหกให้นอนควัดให้นอนฟรีไปแต่คืนนี้มาแน่เพราะมันมาแล้วนะตอนนี้มาถึงเรานี่ห้าสิบเจ็ดละนะผมมาตามเมื่อคืนผมกะจะให้ห้าสิบห้าถึงห้าสิบแปดเมื่อคืนนี้แต่ตอนนี้ห้าสิบเจ็ดแล้วแล้วก็จะอัพไปอีกนิดนึง อย่างไรก็ตามนะครับเราได้รับความกรุณาจากที่นี่นี่คนนี้คนเก่งคือทางทางกองทัพท้ารบกับผมตอนสมัยชุดก่อนว่าช่วยก็เพราะว่าแพ้ยังบอกยังไม่แพ้ยังไม่แพ้ทหารก็มาช่วยเป็นกองทัพหลวงมาช่วยผมตอนนี้เราเสริมกำลังไว้ที่ทั้งหมดเลยนะคันทั้งหมดรอบรอบเมืองไม่ให้เข้าหน้าด่านเอาง่ายๆไม่ให้ตีหน้าด่านแล้วนี่นะคิดว่าพอนะครับพอที่จะคุ้มเราได้ในอัตราอยู่ประมาณสัก ใกล้ๆเจ็ดสิบนะครับใกล้ๆเจ็ดสิบถ้าเวลานี้เราได้มาที่ เกือบหกสิบละเพราะฉะนั้นเราเราสู้ได้ในหน้าด่านเนี่ยผมเชื่อว่าพิษณุโลกถ้าไม่ขี้เหร่จนเกินไปนะน่าจะเอาอยู่แล้วละหน้าด่านนะนี่คงเรียกว่าหน้าด่าน ตอนนี้ที่ห่วงที่สุดก็คือ ตีท้ายครัว ซึ่งมีหลายจุดที่เป็นจุดพร่องตีท้ายครัวอยู่เนี่ยแต่ก็พยายามเมื่อเช้าก็บอกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปแล้วไม่ว่าจะเป็นอารัญญิกก็ดีในบางส่วนค่ายทหาร ของเอกาก็ดีค่ายตชดก็ดีหรือที่หัวรอก็ดีเนี่ยนะครับที่ที่พยายามบอกกล่าวว่าพยายามอุดที่ต่ำให้ผมด้วยเดี๋ยวไม่ใช่แอบมาตีท้ายครัวผมซึ่งขณะนี้ก็ดำเนินกันอย่างเคร่งครัดอยู่ดังนั้นในภาพรวมๆเนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยกำลังพลของทหารซึ่งก็พยายามจัดกำลังมาให้พวกเราทุกวันทุกวันผัดกันไปผัดกันมาผัดกันมาผัดกันไปแล้วแต่กำลังฝ่ายไหนจะเอามีพลังที่ว่างแล้วก็มีจังหวะที่มาช่วยกับพวกเราได้นั้นตรงนี้พี่น้องประชาชนนะครับก็ อาจจะต้องมาขอ กำลังบ้างขอกระสอบบ้างนะครับแล้วแต่ที่จะบริการทางท่านนายกท่านก็บริการทุกชุมชนทุกเขตอยู่แล้วให้ทั่วถึงนะครับนี่คือภาพรวมๆก็ยังขอยืนยันว่าณวินาทีนี้ผมยังให้ความมั่นใจว่าจะพยายามปกป้อง หัวใจของพิษณุโลกก็คือที่นี่ที่เขตเศรษฐกิจนครพิษณุโลกเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับด้วยด้วยสติปัญญาด้วยกำลังคนที่มีอยู่กองทัพภาคที่สามก็ไม่ได้ทิ้งนะครับอยู่ข้างหลังผมอย่างมั่นคงในการที่จะยืนเป็นหลักเคียงบ่าเคียงไหล่กันในการทำงานหามรุ่งหามค่ำนะขอให้พี่น้องประชาชนได้เบาใจได้ขอให้พี่น้องสื่อมวลชนได้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้เบาใจว่า ทีมงานของเรานั้น สามารถที่จะรักษาเมืองตรงนี้ ให้ปลอดภัยได้ถ้าไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอย่างจริงๆเช่นฝนถล่มทลายมาในวันนี้พรุ่งนี้นี่ก็ถือว่าก็เป็นอุบัติเหตุละแต่ถ้าโดยธรรมชาติโดยหลักการต่างๆที่ผมกล่าวมาทั้งหมดแล้วเนี่ยโดยการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของคุณบัณฑิตอยู่ขวามือผมนี่เป็นท่านเป็นชลประทานเนี่ยนะครับแล้วก็ทางทีมงานของชลประทานทั้งเศรษฐกิจก็ดีแควน้อยก็ดีนเรศวรก็ดีซึ่งเป็นเขื่อนใหญ่ๆให้ความร่วมมืออย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ได้ความร่วมมือของกำลังพลของกองทัพภาคที่สามพันเอก นครเรือนจันทร์เนี่ยนะครับข้างซ้ายมือผมเนี่ยเป็นตัวแทนของกองทัพภาคที่สามใช้กำลังพลไม่อั้นในการที่จะเป็นกองทัพมดมาช่วย กันทำงานให้กับพี่น้องประชาชนและที่สุดท้ายก็คือทีมงานของท่านนายก เทศมนตรีนครพิษณุโลกนะครับที่ เป็นกำลังพลเล็กๆแล้วก็เป็นเสบียงที่ดีที่สุดมีอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือทั้งน้ำมันสูบเครื่อง ทำงานแล้วก็มีทรายมีกระสอบมี เขาเรียกอะไรเสบียงอาหารพร้อมนะครับที่จะสนับสนุนในทุกมิติในการทำงานนี่คือภาพรวมที่สร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องประชาชนคนพิษณุโลกในเขตเมืองนะครับก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไร สุดท้าย นะครับได้ทราบข่าวเล็กๆแล้วก็มีความมั่นใจว่าน่าจะ เห็น แสงไฟ แสงเทียนในปลายถ้ำนะแสงเทียนในปลายถ้ำลึกๆแล้วแหละเพราะว่าขณะนี้ ได้ ข่าวจากทางเหนือหนาวแล้วนะครับหนาวมาที่ข้างบนแล้วอุณหภูมิลดวูบนะครับจากธรรมดาเหลือสิบ สิบ สิบเอ็ด เจ็ดแล้วนะครับที่เชียงใหม่ที่ดอยอินทนนท์ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นหนาวตรงนั้นนะครับก็ไล่เลาะลงมานะครับตอนนี้ก็คิดว่าถ้าบรรยากาศอากาศหนาวเย็นพัดลงมาเนี่ยผสมกับเมฆที่พัดผ่านทุกวันนี้ ดูไปดูมาเริ่มไม่ใช่เมฆละไม่ใช่เมฆฝนละกลายเป็นเมฆ อุณหภูมิแห่งความเย็นเข้ามาแล้วเพราะนั้นก็ถ้าเป็นตรงนั้นก็ถือว่า พระพุทธชินราชช่วยผมมั้ง <laughs> ไม่งั้นก็สมเด็จพระนเรศวรคงช่วยผมมั้งไม่รู้จะไม่รู้จะหาใครช่วยแล้วต้องหาตรงนี้ละผมอ่ะนะ ผมคิดว่าด้วยบุญบารมีต่างๆด้วยวิธีการต่างๆที่เราทำกันผมเชื่อว่าเราจะปลอดภัยนะครับ ทางทหารมีอะไรคุยหน่อยให้ความมั่นใจหน่อยว่าที่ผมพูดเป็นความจริง